สวัสดีครับนะ ตอนนี้นะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ความเดือดร้อนพี่รอนสวัสดีครับ ความเดือดร้อน แล้วมึงจะออกมาพูดยังไงครับทีนี้ ฮะ เอาแล้วครับ ไฟลามทุ่งแล้วครับ ตอนนี้ แล้วนะครับ พลังลักทรัพย์ก็แตกกันแล้วครับทีนี้ แตกกันแล้วครับ เห็นไหมครับ
มีคนรายงานช่อง
มันเป็นยังไงครับทีนี้ <coughs> มันเป็นยังไงครับทีนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง FC
เมื่อคืนสนุก
บันเทิงแล้วครับทีนี้ บันเทิงแล้วครับ บอกได้เลยครับ อีนี่อยู่ยากแล้วครับ
นะคะ เหลืออีกเยอะค่ะบ้านนะคะ ปูกระเบื้องด้วยนะคะ ทำซิงค์เข้าไปด้วย ฝ้าเพดานด้วยค่ะ 200,000 คงไม่หลุดนะคะ มันจะพอหรือเปล่าคะ นะคะ FC ค่ะ กว่าจะได้มานะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรง
<laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ นั่นไงครับ แล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ โอ้ยครับ บันเทิง <laughs> กัดกันเหมือนหมาครับตอนนี้ เอาละครับ อีนี่ก็จะเป็นหนึ่งในไตรล่าไงครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ อีอะไร อีขี้กันข้าวตัวนี้ กัดไปทั่ว เห่าไปทั่วครับ ตอนนี้ ร้องไปทั่วครับ ไม่รู้ว่าร้องถูกไม่ถูก ก็ร้องไปหมดแล้วครับ ทำคอนเทนต์ไปด้วยครับทีนี้ ทำคอนเทนต์ไปด้วยครับ นี่แหละครับ คือความโง่ของมันเนี่ยครับ คนโง่นะครับ มักจะอวดฉลาดครับผม มักจะอวดฉลาดครับ คนโง่นั้นเนี่ย นิสัยของคนโง่นะครับ มักจะอวดฉลาดว่าตัวเองเก่ง ว่าตัวเองเหนือกว่าใคร นั่นไงครับพี่น้อง FC ตอนนี้ก็อะไรครับ ได้ท่าได้ทีแล้วครับ ตอนนี้ มาอยู่ด้วยกัน ไปชี้แตกข้าวด้วยกัน ก็เอาชื่ออีนี่มาแอบอ้างครับ เพราะอีนี่ก็รับไปแดกข้าวด้วย อีนี่เข้ามาปุ๊บบรรลัยเกิดเลยครับ อีนี่ก็ปวดกระบาลแล้วครับ เจ็บแตดแล้วครับทีนี้ เจ็บแตดและเจ็บนอนแล้วครับ ตอนนี้ระบมแล้วครับทีนี้ นอนไม่หลับแล้วครับ FC ก็แตกไปแล้วครับทีนี้ การขายของก็ไม่ดีแล้วครับ ไม่เข้าท่าจะเท่าไหร่แล้วครับ เพราะอะไรครับ อีนี่มาก่อเรื่องก่อราวแล้ว เงียบกริบแล้วครับ ไหนจะคดีอะไรภาคกลางอีก ไซนงไซนาทในนิทานเรื่องนี้อีกมัน คดีป่าสงวนอีกครับทีนี้ บันเทิงเลยกูบอกเลย กรรมเวรครับ ได้เอาอีนี่เข้ามาอีกทีนี้ ว่าจะมาเล่นงานบักไหล <laughs> และแปลงข้างๆของใครอีกทีนี้ <laughs> โอ้ยตายเลยทีนี้ อ้าว กูไม่อยากจะเอ่ย กูไม่อยากจะพูดนะ เอาละครับ พี่น้อง FC เอาละ ดูความโง่ครับ ไปร้องเรียนยังไม่ถูกที่เลยครับ เจ้าหน้าที่เขาก็พูดอยู่แล้ว <laughs> เจ้าหน้าที่เขาก็พูดอยู่แล้ว ว่ามันเขตรับผิดชอบของใคร ของใครนะ <coughs> มันเป็นเขตรับผิดชอบของอะไรครับ ของจังหวัดนครพนม เขต 6 ใช่ไหม อันนี้ ส่วนนี้เป็นเขตรับผิดชอบของใคร เขต 7 ขอนแก่น อีควาย ทำไว้อย่างไร ได้กฎแห่งกรรมนั่นแหละค่ะ <laughs> มันได้เยอะกว่านั้น ได้เยอะกว่านั้น นะ โอ้ ตาสว่างแล้วบ่เดี๋ยวพี่ร้อน มื่นตาเลย <laughs> โอ้ ตาสว่างแล้ว นะครับเนาะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง FC มันเป็นยังไงครับทีนี้ หลอก FC ตัวเอง ทำคอนเทนต์เพื่ออะไรครับ เพื่อเงินสนับสนุน จริงหรือเปล่า แล้วหลอกตัวเองอีกครับทีนี้ FC ก็ เอ้า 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 ดีใจ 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 เก่งจัง โอ้ย สูโง่ อีห่าสู ปึก การที่ไปร้องเรียนนี่ ต้องทำหนังสือเข้าไป มึงสิเอาหยังเข้าไป เอาหลักฐานหยังมึง โอ้ย พวกโง่ แค่กูดูกูก็รู้แล้ว แค่กูดูกูก็รู้แล้วว่ามึงไม่มีห่าอะไร มึงจะเอาแต่จอมแตดมึงนี่นะเข้าไปนะ ไปอ้างเขาเนี่ย ไปเปิดสินให้เขาเนี่ยนะ
นี่นะคะ หลักฐานค่ะ ใหญ่ไหมคะ
มันบ่ได้เด้อ นะ เขาแล่นหนีเด้อ ได้แบบนั้นน่ะ การที่จะไปร้องเรียนอะไรก็แล้วแต่ มันสิเป็นจั่งซั้นเด้อค่ะเด้อ นะ เราต้องมีอะไร ต้องมีเอกสารเข้าไป เป็นลายลักษณ์อักษร ว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใด ต้องชี้แจงรายละเอียดเขาเด้อ นะ แม่นบ่ ข้อยกะตาสว่างดน อันดนแน่บ่ เห็นบ่บัดนี้ กูดูแล้ว มึงไปทำคอนเทนต์ ไปหลอกเอาเงิน FC เพื่ออะไร เพื่อมีการสนับสนุนจริงหรือเปล่า นะ จริงหรือเปล่า มึงมีอะไรไป มึงมีหลักฐานอะไร มึงมีหลักฐานหยังสิไปอันแจ้งความเขา เอา หลักฐานหยัง เอา มึงสิไปเว้าแต่คำปากนี่ติ บ่ให้เขาบ่ได้เชื่อมึงเด้อ เขาจะบ่ได้เชื่อมึงเด้อบัดนี้ เอา ตั๋ว FC เจ้าของบัดนี้ โอ้ย แบบนี้ก็มี
วันนี้อีสันนะคะ มาถึงที่แล้วค่ะ อีสันนะคะ
สิเอาจอมแตดไปเขาเบิ่งบัดนี้ <laughs> เอ้า มันเกี่ยวหยังกับที่ดินบัดนี้ เอ้า หลักฐานตัวใดบัดนี้ หึ หลักฐานอะไรทีนี้ เอ้า การจะเอาผิดใครนี่ หลักฐานมันต้องแน่นนะ มันต้องแน่นไหน มันเว้าแต่คำปากครับอีนี่ คอนเทนต์ทั้งนั้น
เดี๋ยวพวกมึงนะโดนนะ เดี๋ยวกูฟ้อง
นะ เอาเลย <laughs> โว้ย นะครับ สิไปฟ้องคนง่ายปานนั้นติ โอ้ย แต่แม่นเก่งคักเนาะ สักกะบ่นำไปนั่งประตู ตันประตูเขาแหละเนาะ <laughs> ไปนั่งตามประตูบัดนี้ เออ เก่งเกือคือเด็กน้อยนี่ โอ้ย ครับพี่น้องเอฟซี กูอยากหัวคักเนาะ อยากหัวแน่เนาะ มีแต่บ้าบ่พอปัว มีแต่พวกกันบ่ได้กินยา ยาขาด ยาขาดแบบนี้มันต้องอะไร บ่ต้องกินยา มันยาก สันแข้งให้กิน หายจากโรคนี้ทันทีเลย พวกนี้ <coughs> นะ เอาสันแข้งให้กิน โดย หายจากโรคนี้เลย กูว่า <laughs> เอาเป็นยังไงครับทีนี้ เป็นยังไง เดือดร้อนไปทั่วหน้าแหละครับ ตอนนี้ กกกล้วยลุกเป็นไฟ เออ กกกล้วยลุกเป็นไฟ แล้วอะไรครับ พลังลักทรัพย์แตกหมดแล้วครับ นี่แตกหมดแล้วครับ ตอนนี้ แตกหมดแล้ว แตกหมดแล้ว แล้วอีนี่ก็เอาหนังหน้าเขาอีกบัดนี้ ไปโพสต์ในชุมชนอีก โอ้ย โดนแหละครับ มันจะไปเหลือซากแล้วครับ โดนแล้วครับ ไปอะไร ไปเอ่ยชื่อเขา เอารูปเขาไปลง ไปหมิ่นประมาทเขาโดยการโฆษณา นั่นไงครับ โอ้ แต่แม่นเก่งกฎหมายคักเนาะ เรียนมาแต่ไสละตำรานี่นะ เฮ้อ กฎหมายเรียนฉบับใด เฮ้อ มึงเรียนมาแต่ไสล่ะนะ คือให้เขาฟ้องหัวมึงล่ะบัดนี้ เตรียมเงินไว้เลย <laughs> เอฟซีปวดกระบาลอีกแล้ว <laughs> เอ้า หลายครั้งเนาะ เงินเอฟซีก็ได้เนาะ หมดไปครึ่งล้านแล้วค่ะ โอ้ย คือซั่วตายเนาะ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมันจะได้บุญกว่าแล้วมันกูว่าเนี่ยนะ เอฟซีก็ปึก เห็นไหมครับ เขาฟ้องหัวแล้วครับ พี่น้องเอฟซี ทีนี้ ไปเล่นกับอีกากไง ไม่รู้เอารูปใครไปขึ้นทีนี้ ไปโพสต์ชุมชน โอ้ย โง่ อันนี้แหละครับ กูรู้กฎหมาย โอ้ย ส้นตีนนี่แหละครับ ลิงไว้ ลิงไว้ ลิงไว้ก็เอิ้นลิงไว้พอไม่ดอก เห็นบ่ ลิงไหว้พ้อไม้ดอก บ่ลิงก็ว่าลิงแน่แหละขึ้นกกไม้ครับ ไปพ้อไม้ดอกมือเดียวครับ ล้มตูม <laughs> สอดตารางปุ้น <laughs> เป็นไงครับทีนี้ <coughs> เป็นยังไงครับ เรียบร้อย จบ มันมีเคสตัวอย่างแล้ว สิ่งที่เขาทำ มึงจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบกับหนังหน้ามันทีนี้ นะ มึงว่าจะเอาลายมือ เอ้า มึงจะยืนยันได้ยังไงว่ามันใส่หน้ากากเป็นคนเดียวกัน อ้าว โง่อีกแล้วครับ ทีนี้โง่อีกแล้วครับ <laughs> โง่อีกแล้วทีนี้ คิดอุกคิดอ่างแล้วครับ ตอนนี้ปากดีแล้วครับ พอขึ้นบัลลังก์กูบอกไว้เลยนะ มึงอย่าขาสั่นนะ ก็ได้ยินว่าอะไรนะ รอลงอาญาไว้อยู่มึง 3 ปีใช่ไหม หาเรื่องเข้าไป ติดคุกแน่นอนครับ อีนี่กูว่านะ <laughs> ไม่รอดแน่กูว่านี่ หาเรื่องเข้าคุกมึง อีเวร แต่นี่กูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ บอกกูพูดกับหมา กูพูดเรื่องหมา <coughs> นะครับ เดี๋ยวขึ้นในบัลลังก์มันไม่เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ อันนี้ปากดีครับ ปากเก่ง <laughs> ปากเก่งครับ